สวัสดีครับ อยู่ที่ Home Gyms นะครับ Home Gyms ของผมนะครับ ขออภัย ก็วันนี้เป็น Dynamic Upper นะครับ แต่ว่าไม่ได้ซ้อมที่บ้านนะครับ ไม่ได้ซ้อมที่บ้านไปซ้อมที่ยิมนะครับ ก็Dynamic Upper นะครับ ให้โฟกัสที่ Bench นะครับ Bench Press นะครับ โฟกัสมาก ๆ เลยที่ Bench นะครับ แล้วก็รองลงมาคือ tricep พวกที่เป็น overhead นะครับ ผมจะมีท่าแนะนำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังใน voice over นะครับ แล้วก็ที่สำคัญโคตรๆอีกอันหนึ่งก็คือ upper back นะครับ lower lat อะไรพวกนี้สำหรับ power lift ไม่ค่อยสำคัญนะครับ upper back สำคัญมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ โอเค โอเคมาเข้า voice over นะก็ bench ฮะ speed bench นะครับ โดย original โปรแกรมแล้วเนี่ย เขาจะไม่มี super set กันนะครับ ก็บูม super set ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เบื่อๆก็เลยจับแม่งมา super set เลยนะใครอยากลองเล่นตามก็ได้นะครับ ก็มาเข้าสู่ speed bench นะครับ speed bench นะครับ จะเล่นกัน75%นะครับ 50%เป็น weight นะครับ แล้วก็อีก 25%เป็น band ครับ แต่ก็ไต่เรื่อยๆนะครับ ไต่ขึ้นมาทุกอาทิตย์นะครับ ผมก็จะไต่แบบว่าจะเปลี่ยน band ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ band เล็กสุดนะครับ แล้วก็จะไป band ที่ tension เยอะกว่านี้ แล้วก็จะไป band กลางนะครับ ถึงแค่ band กลางพอนะครับสำหรับbench press นะครับ แล้วก็ add น้ำหนักนะครับ แล้วก็ไป band เบาสุดนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ speed bench จะเล่นทั้งหมด9เซต3ทีนะครับ หรือว่าใครบ้าอยากเล่น 12 ก็เล่นนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน grip ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นclose grip medium grip แล้วก็ wide grip นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะ speed bench นะครับ ก็ไม่ต้องไปเล่น pause นะครับ เล่น touch and go นะครับ speed มันจะได้ speed ดีๆนะครับ ตาม original โปรแกรมนะครับผมแล้วก็ผมมี back off ด้วยนะครับ back off เป็น 122 กิโล pause bench นะครับ speed ค่อยไปเล่นตอน back off ก็ได้นะครับ แค่ 1-3 เซตพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเรา focus on speed bench press พอแล้วนะครับผม one dynamic นะจะได้ตรงตามคอนเซปต์ของ Dynamic ในโปรแกรมของเว็บไซต์เขานะครับผม มีประมาณนี้นะครับ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่นะครับ Dynamic Bench แล้วก็สนุกดีด้วยนะครับผม ก็สิ่งที่โฟกัสนะครับ สิ่งที่ควรโฟกัสเป็นอย่างที่ 2 คือ tricep long head นะครับผม tricep long head ก็ที่ผมบอกว่าจะแนะนำใช่ไหมนะครับก็แนะนำไปดูJM Press นะครับ JM Press อันนี้คือท่าที่ผมเล่นอยู่นะครับ JM Press แต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลย ไม่อยากบอกนะครับว่าเล่นยังไงก็เลย พูดง่ายๆคือฟอร์มผมมันไม่ดีนะครับ แล้วก็มี tricep rowing นะครับผม แล้วก็อันนี้ upper back นะครับ เพิ่ม 2 เซตนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้เล่น super set แบบผมก็เล่นไปเลยนะ 3-5 เซตนะครับ bicep อันนี้จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะไม่ค่อยสำคัญกับโปรแกรมนี้เท่าไหร่นะครับ แต่เล่นไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า bicep ก็ยังใช้ bench press ด้วยอยู่ดีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็bench press นะครับ ถ้าเบื่อนะครับก็เปลี่ยนไปเล่นreverse band bench press ได้นะครับ แต่ว่าเล่นเล่น band bench press นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า reverse band bench press เนี่ยมันไม่ effective เท่า band bench press นะครับผมก็ reverse band แนะนำให้ไปเล่นกับ max effort ดีกว่านะครับผมจะ effective กว่านะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปเจาะในวันที่เล่น max upper แล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่อง variation ที่max และจะช่วยให้การ bench press ของเราที่เรา bench แบบไม่ใช่ accessories นะครับที่เป็น raw bench press นะครับทำยังไงให้มันแบบขึ้นได้ดีๆนะครับผมก็พูดถึงเรื่องท่าเสริม tricep ต่อสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มันก็จะมีtricep rowing นะครับ ก็ search ดูกันเลยนะครับ ผมพูดไม่ถูกมันจะเป็นแบบนอนกับพื้นหรือไม่ก็กับเบาะก็ได้นะ มันจะใช้ดัมเบลนะครับ แล้วก็กลิ้งไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บพุ่งไปอย่างนี้นะครับผม ก็ผมก็จะเล่น tricep rowing บ้าง หรือว่าบางทีก็จะเล่นJM press บ้างนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ System ของ Westside เขาจะแบบดีมากนะครับ bench press ดีมากนะครับคุณจะ bench press ได้ดีมากขึ้นนะครับ เอาจริง ๆ มันก็ดีขึ้นทุก lift นะครับผม ดีขึ้นทุก lift เลยนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็น Dynamic lower นะครับ dynamic lower ก็จะ คือมันก็จะอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็จะใช้ band เป็นหลักนะครับ West side นะ จริง ๆ มันมีโซ่ด้วยนะครับ chain แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่มีนะ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ยังมี band อยู่นะครับ band จะหาง่ายกว่า chain นะครับผม ก็สำหรับ Speed Bench นะครับ มีเท่านี้นะครับ ให้ focus on bench press นะครับ upper back แล้วก็ tricep นะครับ จะสังเกตได้ว่าไหล่ผมไม่เล่นเลยนะครับ ไม่แตะเลยนะ ไม่มีนะครับ shoulder press side lateral raise ไม่ได้เล่นนะครับ แต่จริงๆ ถ้าตามโปรแกรมเขาก็มีให้ train อยู่บ้างครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ อาจจะหนึ่งท่าต่อหนึ่ง exercise นะครับ ก็อาจจะเป็น dumbbell overhead หรือว่าเป็น barbell overhead อะไรอย่างนี้นะครับ lateral raise ก็เล่นกันนะครับ ก็อาจจะอยู่ประมาณ 2-4 เซตนะครับ แล้วก็ 10-25 rep เลยนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเล่นกันนะครับ จะเล่นกันหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น powerlift จ๋าๆเลยก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ถ้าอยากเก็บ condition หน่อย เป็นแบบ อยากได้กล้ามหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ อยากได้กล้ามไหล่นะครับ อุ๊ฟขึ้นมา ก็เล่นก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่สนนะครับ เพราะว่ากำลังเตรียมแข่งอยู่ ก็ตามนี้ครับ คลิปต่อไปก็เจอกันdynamic lower นะครับ จริงๆก็ train พรุ่งนี้นี่แหละนะครับ dynamic lower ถ้าว่างก็จะทำเลยนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ